นุ่นเมนโพสต์ของพุฒจุ๋ยค่ะ เรียกได้ว่า IG ของแม่จุ๋ยได้โพสต์คลอดลูกชายคนแรกแล้ว โดยโพสต์ระบุข้อความเอาไว้ว่า สวัสดีครับผมชื่อน้องพีเจ เด็กชายพิศราพงษ์เกษตรศิลป์ลูกพ่อพุฒกับแม่จุ๋ยนะครับ เกิดเมื่อวันพฤหัสบดีที่ 24 พฤศจิกายน 2565 ที่ผ่านมาครับ มาด้วยเสียงร้องที่ดังกังวาน น้ำหนัก 3.145 กิโลกรัม แข็งแรงสมบูรณ์ดีค่ะ ผมคิ้วดกดำมาก พี่ๆพยาบาลในห้องคลอดกล่าว ฝากพี่ๆผ่านมาเจอรูปผมกดรักและเอ็นดูเมตตาผมด้วยนะครับ โดยมีแฟนคลับเข้ามาแสดงความยินดีกันเป็นจำนวนมาก และหนึ่งในนั้นก็ยังมีสะใภ้สิงห์อย่างนุ่นวรนุชอีกด้วยค่ะ โดยได้คอมเมนต์เอาไว้ว่าดีใจด้วยนะ